นี่นะครับ หมูกรอบ ครัวบ้านๆจะกลายเป็นครัวกากๆแล้วครับ <laughs> ผิดบ้างพลาดบ้างครับ ดู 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 ดู
เออไปดูวิธีการทำไปดูวิธีการทำ
ดูดูดูนี่
อ๋อ
โอ้
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ หมูกรอบ สูตรบ้านๆอีกแล้ว นี่นะครับ เป็นหมูสามชั้น เราก็จะมาหั่นก่อนเลย หั่นครึ่ง ขนาดหม้อเราไม่ไอ้นี่ ปึ๊บ หั่นครึ่งครับ อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอา
สูตรง่ายๆแบบไม่ต้องตากแดดหรือเปล่า
ไม่ต้องตากแดดด้วย ใช้หม้ออบลมร้อนครับ แล้วก็ ไม่ต้องจิ้มด้วยครับ ไม่ต้องจิ้มด้วย
อืม
อันนี้ก็หั่นหมูนะครับ ได้ครึ่งแล้วใช่ไหม คราวนี้เราก็จะเอาไปต้ม ต้มประมาณ 30 นาทีครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูตอนต้มกันเลย น้ำได้เดือดแล้วนะครับ น้ำได้เดือดแล้ว เบาไฟหน่อย ไฟกลางก็พอนะครับ เราก็เอาหมูลงไปเลย ว้าว คราว
ต้มกี่นาทีนะ
นี้ เราก็ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ทำไมไฟเราเงียบไปเลยเนี่ย ให้เดือด ต้มประมาณ 30 นาทีครับ นี่นะครับ ก็ถึงเวลาแล้ว เราก็ปิดไฟเลย แล้วเราก็ไปล้างมันหมูครับ ด้วยน้ำเปล่า ด้วยน้ำสะอาดนะครับ นี่นะครับ เราก็ล้าง คราบมันนะครับ ของหมู ออก หมูโลก็อีก1 ขีดนะครับ ล้างคราบมันออก โอ้ร้อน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  มา เราก็จะมาบั้งหมูนะครับ บั้งหมูบั้งบั้งบั้ง คือของเราถ้าเป็นชิ้นเล็กอะครับ เราก็บั้งอย่างนี้เลย บั้งลงไป แค่ถึงเนื้อก็พอนะครับ ร้อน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  แต่จะหั่นง่ายครับ บังไป นี่นะครับหมูบ้างแล้ว บ้างแล้วนะนี่นะ2ชิ้นเลยดูนะครับ นะ เสร็จปั๊บเราก็ใส่เกลือครับเพิ่มรสชาติ ทา หนังหมูครับ ตามซอกด้วย คลุกๆไปเลยครับ ทาเข้าไป ทาเข้าไป หมูจะได้มีรสชาติครับ คลุกเคล้าเกลือ ใส่ทางตรงร่องด้วยนะครับ โอ้ยร้อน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  ใส่ตรงร่องด้วยเกลือ จะได้มีรสชาติ คลุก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 
อันไหนหมูอันไหนมือวะ
คลุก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 
<laughs>
คากิคากิ
คิดว่าคากิมือเจ้าอะ
นี่แหละครับไอ้ กินหมูกรอบเยอะครับ
มือเลยเป็นคากิ
มืออะไรจะเหมือนหมูแล้วครับดูดิ ดู
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
คลุกคลุกคลุกนะครับ
เป๊ะเลยอะ
เสร็จปั๊บก็มาเตรียมตัว
เอาไปไหนต่อ
นี่นะครับเราก็จะมาอบ ในหม้ออบ อันนี้ เป็นคราบมันจากการที่เราอบเมื่อวานนี้ ไม่ได้ถ่ายครับเราก็เลยต้องมาถ่าย เกลือเสร็จแล้วเราก็มา วางอบเลย ถ้าเป็นขาสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ
หมายถึงขาอะไรคะ
ขาหม้ออบ แต่เรามีแค่นี้เราก็ หม้อสูงก็ได้เหมือนกัน
แล้วอบกี่นาทีคะ
นี่ไงกำลังจะบอก ก็ใช้ ความร้อนประมาณ180ครับ30 นาที ดูก่อนว่าหนังจะแห้งไหม แต่กลัวมันติดมากเลยตรงนี้ เดี๋ยว อันนี้ดีกว่า พอดีหมูตัวนี้เนื้อจะเยอะหน่อยครับผมก็ลืมแต่ง แต่อันเนี้ยโอเค เอาริมๆแล้วกัน
อืม
ทำเสร็จแล้วนะครับ ต้มหมูเสร็จก็อย่าลืมล้างจานกันด้วยนะครับทุกคน ล้างจานล้างอุปกรณ์ครับ
นี่แหละงานยากยากที่สุดเลย
ถึงเวลาแล้วครึ่งชั่วโมง แต่เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น มันมีความผิดพลาดนิดหน่อย แทน
หมูอ้า
ปาดลึกไปครับ แต่ก็คงไม่น่าจะเป็นไรบ้างเดี๋ยวต้องลองเราก็มือใหม่
เออ
แต่ว่าอันเนี้ย จริงๆอ่ะมันติดเนี่ย เราต้องง้างมันออกจริงๆดีกว่าติดนะ จริงๆแล้วอะ
อืม
เราต้องเอามีดมาปาดสักหน่อย
อืม
เพราะว่าน้ำมันจะขังอยู่ในเนี้ยครับ ถ้าอย่างเงี้ย มันจะขัง
อืม
แต่รอบที่แล้วอ่ะ เราบั้งก่อนแล้วค่อยต้มไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวต้องลองใหม่ ต่อจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ถึงวันที่รอคอย เราจะมาทอดหมูกรอบกันนะครับ อันนี้ไม่ได้จิ้มนะครับ นี่แห้งสนิทแห้ง แต่ตรงเนี้ยร่องนะครับ ยังมีน้ำนิดๆแจ๊ะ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  <laughs> ยังมีอยู่ เดี๋ยวมาทอดกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี หม้อครับ ทอดใส่หม้อนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวรองนี่ด้วยนะครับ ตัวรอง ไม่งั้นหนังจะไหม้ครับผม หนังจะไหม้ เราใส่ลงไป แล้วก็น้ำมันเลยครับ น้ำมันใส่ลงไปเลย ครับใหม่ๆใส่ลงไป ว้าบ จะพอไหมเนี่ย เหมือนจะไม่พอเลย
ต้องอีกถุงนึง
เอาอีกหนึ่ง นี่นะครับ น้ำมันร้อนแล้ว จุ่มไหม
อย่านะเดี๋ยวนิ้วสุกมา
แล้วก็เอาลงไปเลย
เปิดให้
นี่นะครับ ทอดลงไป
ไหน โอ้ย
ทอดลงไป ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ
ไฟกลาง
ไฟกลาง
มันลุ้นกันหนังจะกรอบไหมไม่จิ้มอ่ะ
รอไป รอไปเรื่อยๆครับ อย่าลืมต้องลองนะครับ ถ้าไม่ลองหนังติดไหม้เลย ดูกันนะครับ ไอ้ น้ำยังมีอยู่มันก็เลยแบบกระเด็นนิดหน่อย
กระเด็น โอ้ตากล้องเกือบตาย
ตรงที่แบบ ไอ้เนี่ยครับ ตรงที่มันติดอะครับ ออกไปนิดนึง อันนี้หมูไม่ค่อยแห้งดีครับ จะระเบิดนิดหน่อย ดูร่องรอยครับ เหตุไม่คาดคิดเกือบหน้าแหก น้ำในหมูยังอยู่ครับ
ระเบิดบ้าง
แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ดีแล้ว ไฟอ่อนๆเลยนะครับไล่น้ำออกให้หมด ถ้าให้กรอบ ต้องทอด2รอบเดี๋ยวทอดรอบแรกก่อนนะครับมาดูหนังกัน
มาลุ้นว่าหนังจะดีไหม
มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน ทอดประมาณ10นาทีนะครับอันนี้จะกลับให้ดูก่อนรอบแรก หนังจะเป็นยังไง ว้าบ
อุ้ย
ว้าบให้เห็นแค่นี้พอแล้วมั้งเดี๋ยว ว้าบ
อ๋อยังกรอบไม่สุดต้องทยอย
ยัง ว้าบ
พลิก
ดูอันนี้สิ
ว้า ว เอาที่คีบมาพลิกไหมคะ โอ
ดู
้
นี่
โอ้น่ากินจังเลย
เนี่ยที่ระเบิดเพราะว่าน้ำมันอยู่ในร่องนี้แหละ
อืม
ค่อยๆไล่ออกเดี๋ยวทอดอีกรอบ
อืม
อันนี้คือ พลิกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตกใจตกใจ
แอบสะดุ้ง
เดี๋ยวสะดุ้งมาดูนะครับ
อุ้ย
มาดู
อุ้ย
อีกที
เฮ้ย
เริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วเดี๋ยวไปอีกหน่อย
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วอีกนิดอีกนิด
แต่ว่าต้องทอด2รอบครับเดี๋ยว
หนังกรอบกำลังดีแล้วมั้งนะ
แต่อันเนี้ยเริ่มได้แล้ว
อืม
นี่นะครับรอบแรกเสร็จปั๊บ เราก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ เราก็ครัวบ้านๆครับ อุปกรณ์เท่าที่มี ปุ๊บ หล่นลงไปอีกแล้ว
ยัง
ปึ๊บ
เออหมูน่ากินแล้วนะ
เอาหนังขึ้นไว้นะครับมันยังไม่กรอบแบบ ยังไม่กรอบนานนะครับเราต้องแบบ
อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบเพื่อไล่ ความชื้นออกให้หมดจะได้กรอบนานๆครับ นี่นะครับดูก่อนนี่
อืม
พอได้อยู่ไหม
พอได้เลย
พอได้แต่ตัวนี้ยังไม่กรอบเท่าไหร่นะ เราต้องแบบ
รออีกนิดนะ
เราต้องมีเหล็กเกี่ยวนะเนี่ยจริงๆถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นแบบ
เล็กห้อยอ่ะ
ใช่ หล่นละมั้ง <laughs> มาวางกัน
โอ้
โอ้ย
ย
เดี๋ยวเอาก่อน
อืม อืม
ให้เย็นสักแป๊บครับ เดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ เมื่อกี้ทอดประมาณกี่นาทีเอ่ย
10 นาทีได้ไหม
10 กว่านาทีเนาะ
อืม
ดู เดี๋ยวเสียงก่อนนะ รอบแรก พอได้นะดูดิ แต่ว่าเดี๋ยวอีกรอบ
โอ
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
้
นี่ เห็นชัดเปล่า
ชัดเลยชัดแจ๋ว
ดู อย่างหอมดู
น่ากินนะ
ตอนนี้เหลือกี่ขีดแล้วเนี่ยไล่เดี๋ยวรอไล่น้ำมันอีกทีนึง
เมื่อวานขีดเอ้ยโลกับ เท่าไหร่นะ
โลก็อีก 1-2 ขีด
โลกับ เออโลกับ2 ขีด
ประมาณ เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ กิโลเมตรหมด <laughs> ความสวยเดี๋ยว
เอา
เคาะก่อน
เคาะก่อนก่อนเคาะก่อน มาแล้ว
นี่
มา
อ่ะชั่งจานก่อน กดให้หน่อย แท็บ ปึ๊บ นี่นะครับ
มา
โอ้ลงไป โอ้โหดูเหลือครึ่งเดียวแล้วตอนนี้
หายไปครึ่งนึงเลยเหรอ
หายไปครึ่งนึงแล้ว
เออเหลือ 600
เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะตอนที่ว่า
ช่างนะ
ชั่งกิโลหายไปครึ่งนึงแล้วครับอันนี้หักถ้วยแล้วนะ
อ่ะช่วยแล้วนะ
หายไปครึ่งนึงแล้วไม่เข้าใจไม่แปลกใจเลยที่แบบว่าหมูกรอบมันแพงอะ
อืมจริงแหละก็น่าเห็นใจอยู่แหละ
ดูหายไปครึ่งนึงแล้ว นี่ ดูเสียง
หายน้ำหนักหายไปครึ่งแถมวิธีการทำก็ต้องใช้เนาะ
ใช่ดูน้ำมันดิใช้อย่างเยอะ
เออน้ำมันเราใช้2 ถุงอะ
เดี๋ยวขูดให้ฟัง
อืม อืมกรอบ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 
กรอบนะรอบแรกก็กรอบนะแต่ว่าเดี๋ยว ต้องอีกรอบหนึ่งครับ ทอดรอบสอง ดูน้ำมันครับน้ำมันร้อนแล้ว ลงไปเลย
อืม ต้องเบาไฟหน่อยแล้วเดี๋ยวนะเบาไฟ
แล้วก็เอาไฟหน่อย
โอเค
รอบนี้ไม่ต้องทอดนานนะครับ คือทอดให้แบบกรอบนานนะครับ
อืม
ตอนนี้พองเลย
ลงแล้ว
แล้วก็มืดอีกแล้ว แล้วตุ๊กแกก็ร้องอย่างเช่นเคย
ธรรมชาติเนาะ อืมอีกนิด ร้องดีจัง
พอก่อนเดี๋ยวไปเอา กระดาษ
อืม
มาลุ้นกันนะครับดูนะครับ ว้าวโอ้โห
ว้าว
เดี๋ยวนะ กลับไม่ได้
ไม่ได้
ดูอันนี้ ดูอันนี้โอ้โห
โอ้ย
เราไม่มีที่คีบไง ไม่กรอบให้มันรู้ไป
ช่ำๆ
ดู
อื
ยังไงครับเพื่อนๆไม่กรอบให้มันรู้ไป
ม
แล้วมันกรอบนอกนุ่มในด้วยนะ สูตรเนี้ย
อร่อย
ตอนเนี้ยกรอบนาน แน่นอน เนื้อเราไม่ต้องทอดเยอะครับมันสุกอยู่แล้วครับ
พอเราต้มแล้วเนาะ
ใช่ทั้งต้มทั้งอบ
เอาละมั้งปิดไฟได้แล้ว
เดี๋ยวจะไม่นุ่มในซะ
มันจะกรอบเกิน
โอ้ยร้อนร้อน ตอนเนี้ย เป็นแคบหมูเลย ความกรอบ ไปเลยครับแล้วก็รอให้เย็นเรามาหั่น ชมกัน
อืม ที่จับ
น้ำมันมันร้อนเกินอ่ะเนาะมันก็เลยดำเร็วเนาะ
หม้อนี้มันร้อนนาน ร้อนร้อนอยู่นะ อื
โอ้
มไป
โอ้โห
น่าอีส น่าอีส น่าอีสมากๆดูดิ ดูดิ โหชิ้นนู้นกรอบ ชิ้นนี้แบบ
อืม
ระวังร่วงไป
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปวางร้อยแห้งก่อนเนาะ
รอให้มัน
หายร้อนกัน
ดู
ว้าว
นี่นะครับทอดรอบสองแล้วเป็นไง น่ากินไหม
น่ากรุบกรอบจังเลย
ดู เสียง
อือหือ อื้อหือ
ดู
อื้อหือ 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 อื้อหือแป๊บนึงนะ อือหือ อือหือ
กรอบจนฟันแตก
อือหือ อื้อหือ
มาแล้วลองชั่งน้ำหนักกันนะครับ ทอดรอบแรกเหลือเท่าไหร่นะ
รอบแรกมันเหลือ600ครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่ง
1,200อะอ่ะกดดิ กดมา อ่ะมาละ
มาแล้วจ้าอ่ะ
ไหนนะทันทันทัน
หายไปอีก1 ขีดจ้า
อืม
จาก 1,200 กรัม ตอนนี้เหลือ556 กรัม
อืม
มาลองหั่น
ใครจะทำขายก็ลองคำนวณดูนะครับ ว่าต้องขายขีดเท่าไหร่ยังไง
มา
ชิ้นไหนดีเอาชิ้นไหน
เอาชิ้นนี้แหละนี่แหละนี่แหละ
ชิ้นนี้เหรอ นี่นะ
อ่ะลอง
ดูเสียง
อือหือ อือหือ
สองชิ้นนะ
อือหือ
โอ้โหหลุดเลยกรอบไปหรือเปล่าเนี่ย
อืม กรอบไปหรือเปล่านะแต่ต้องลองชิมดู โอ้โห อือหือ
ไม่ใช่กรอบนอกนุ่มในแล้วแหละ เราน่าจะแบบไอ้นี่เกินไปหน่อย
ทอดนานเกินไปหน่อยอุ้ยเอ้ย
อืม เป็นแคบหมูเลย
อุ้ย อืม อือหือ
เดี๋ยว
อือหือ
เดี๋ยว
ดู
อือหืออือหืออื้อหือแตกแล้วมั้ง
อื ม อืม
แต่ยังนุ่มอยู่นะ
อืมนุ่มอยู่เนาะอร่อยอยู่เนาะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
กรอบนอกนุ่มในอ่ะลองอีกชิ้น
มือสั่นหรือหิวข้าวเออ
ปึ๊บ
ดู
อืม
ไม่เห็นกล้องนี้จะไม่ค่อยเห็นต้องแบบนี้
เห็นเห็นใกล้ๆก็เห็น
เดี๋ยว อือหือ
อืม
อือหือรสดี
ดีไหมดีเนาะ
ลองชิมครับลองชิม
โอเค นี่นะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ดู
ลอง
อืม
ชิมเยอะ